เมื่อชีวิตเดินทางมาถึงช่วงวัยชราสิ่งหนึ่งที่ทุกคนต้องเผชิญคือความเปลี่ยนแปลงทั้งทางร่างกายที่เริ่มเสื่อมถอย ลงจิตใจที่อาจอ่อนแอหรือความรู้สึกโดดเดี่ยวที่เพิ่มขึ้นเมื่อบทบาทในสังคม และครอบครัวลดลงการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้เป็นสิ่งที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้แต่ธรรมะสามารถช่วยให้เราผ่านช่วงเวลานี้ไปได้อย่างสงบ และมีความสุข ธรรมะสอนให้เรายอมรับความเป็นจริงของชีวิตว่าทุกสิ่งล้วนเป็นอนิจจัง ไม่มีสิ่งใดคงอยู่ถาวรทั้งความสุขความทุกข์หรือความสำเร็จในอดีตล้วนผ่านมาและผ่านไปการยอมรับความจริงนี้ช่วยให้เราไม่ยึดติดกับสิ่งที่สูญเสียไปและไม่กังวลกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึงแต่กลับหันมาใส่ใจ และใช้ชีวิตในปัจจุบันให้ดีที่สุด เมื่อเข้าสู่วัยชราหลายคนอาจเผชิญกับความรู้สึกสูญเสียคุณค่าในตนเอง เพราะบทบาทหน้าที่ในชีวิตเปลี่ยนไปจากเดิม สิ่งที่ธรรมะช่วยได้คือการสอนให้เราเห็นคุณค่าในสิ่งเล็กๆรอบตัวเช่น การมอบความรัก และเมตตาให้แก่ครอบครัวการช่วยเหลือผู้อื่น หรือการสร้างความสุขเล็กๆ ให้กับตัวเองความหมายของชีวิตไม่ได้อยู่ที่บทบาทใหญ่โตแต่คือการใช้ทุกช่วงเวลาที่เหลืออย่างคุ้มค่า และมีจิตใจที่สงบ นอกจากนี้การปล่อยวางจากความยึดติดถือเป็นหัวใจสำคัญของธรรมการยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่เคยเป็นเช่นชื่อเสียงทรัพย์สิน หรือสุขภาพที่เคยแข็งแรงอาจกลายเป็นภาระทางจิตใจเมื่อสิ่งเหล่านั้นเปลี่ยนแปลงไปการเรียนรู้ที่จะปล่อยวางจะช่วยให้จิตใจของเรามีอิสระไม่ถูกพัฒนาการด้วยความทุกข์และสามารถใช้ชีวิตที่เหลือได้อย่างสง่างาม ธรรมะยังช่วยให้เรามองความตายด้วยความสงบไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวแต่เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ การพิจารณาความไม่เที่ยงและการเตรียมพร้อมสำหรับวาระสุดท้ายของชีวิตจะช่วยให้เรารู้สึกเบาสบาย ไม่วิตกกังวลและพร้อมเผชิญหน้ากับสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เมื่อจิตใจสงบ และเข้าใจธรรมชาติของชีวิตอย่างแท้จริงความสุขก็จะเกิดขึ้นจากภายใน ท้ายที่สุดแล้วธรรมะไม่ได้เป็นเพียงเครื่องมือสำหรับการแก้ปัญหาในวัยชราเท่านั้นแต่เป็นแนวทางที่ทำให้ชีวิตทุกช่วงเวลามีคุณค่าเมื่อเรานำธรรมะมาเป็นหลัก ในการดำเนินชีวิต เราจะพบว่าความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งภายนอกแต่คือความสงบ และความสมดุลในจิตใจหากเรายอมรับธรรมชาติของชีวิต และดำรงอยู่กับปัจจุบันอย่างมีสติชีวิตในวัยชราก็จะไม่ใช่ช่วงเวลาที่น่ากลัวอีกต่อไปแต่เป็นโอกาสที่จะได้เข้าใจและพบกับความสุขที่แท้จริงครับ 1. การยอมรับความจริงของชีวิต ธรรมะสอนให้เราเห็นและยอมรับอนิจจัง หรือความไม่เที่ยงของชีวิตไม่ว่าจะเป็นความแก่ความเจ็บหรือความพลัดพราก การยอมรับความจริงนี้ช่วยให้เราปล่อยวางไม่ยึดติดกับสิ่งที่ผ่านไปแล้ว และไม่วิตกกังวลกับอนาคต ตัวอย่างการปฏิบัติ การฝึกสมาธิเพื่อยอมรับความเปลี่ยนแปลง การใช้เวลาสงบเงียบและไตร่ตรองถึงสิ่งที่ผ่านเข้ามา 2. ปล่อยวางจากความยึดติด เมื่ออายุมากขึ้นสิ่งที่เคยมีเช่น สุขภาพที่แข็งแรงฐานะทางสังคม หรือบทบาท ในครอบครัวอาจลดน้อย ลงการยึดติดกับสิ่งเหล่านี้อาจทำให้เกิดความทุกข์ธรรมะช่วยให้เราเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง ไม่ให้ความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้มาบั่นทอนจิตใจ วิธีฝึกปล่อยวาง อ่านพระสูตรที่เกี่ยวกับการไม่ยึดติด พิจารณาธรรมชาติของสิ่งต่างๆว่าไม่มีสิ่งใดคงอยู่ถาวร 3. การเจริญเมตตาและกรุณา ธรรมะเน้นเรื่องความเมตตาและการให้อภัยการเปิดใจกับผู้อื่น และมองโลกในแง่ดีช่วยให้จิตใจสงบ และสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง การปฏิบัติในชีวิตประจำวัน สวดมนต์และแผ่เมตตาให้แก่ตัวเองและผู้อื่น ช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนหรือแบ่งปันสิ่งดีๆให้ผู้อื่น 4. สร้างความหมายใหม่ให้ชีวิต เมื่อวัยเกษียณมาถึงหลายคนอาจรู้สึกว่าตัวเองหมดคุณค่าธรรมะ ช่วยให้เราเห็นคุณค่าในสิ่งเล็กๆ และเข้าใจว่าความสุขไม่ได้มาจากภายนอกแต่เกิดจากภายใน สิ่งที่ควรทำ ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวและทำกิจกรรมที่มีประโยชน์ ศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อค้นหาความสุขภายใน 5. การเตรียมตัวสู่วาระสุดท้ายของชีวิต ธรรมะสอนให้เราไม่กลัวความตาย แต่เตรียมพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมันอย่างสงบการพิจารณาความตายทำให้เราเห็นคุณค่าของการใช้ชีวิตในปัจจุบัน การฝึกเตรียมตัว นั่งสมาธิพร้อมระลึกถึงความไม่เที่ยง ทำความดีเพื่อให้จิตใจเบิกบานและพร้อมจากไปอย่างสงบ สรุป ธรรมะเป็นทั้งเครื่องมือและทางออกสำหรับผู้สูงวัยที่ต้องเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงในชีวิต เมื่อเรายึดมั่นในธรรมะเราจะสามารถยอมรับชีวิตตามความเป็นจริงปล่อยวางจากสิ่งที่ไม่จำเป็นและค้นพบความสุขที่แท้จริงภายในจิตใจ ทางแก้ยามแก่ชรานั้น ไม่ได้อยู่ที่การหวนหาสิ่งที่ผ่านมาแต่คือการเข้าใจและอยู่กับปัจจุบันอย่างมีสติครับ เมื่อชีวิตเดินทางมาถึงบั้นปลายสิ่งสำคัญไม่ใช่ว่า เราจะอยู่ได้นานแค่ไหนแต่คือเราจะใช้เวลาที่เหลืออย่างไร ให้มีความหมายความสุขที่แท้จริง ไม่ได้มาจากสิ่งที่เรามีหรือสิ่งที่เราเคยเป็นแต่อยู่ที่ความสงบ ในจิตใจและการยอมรับชีวิตตามความเป็นจริง การเรียนรู้ที่จะปล่อยวางยอมรับความไม่เที่ยงและมีเมตตาต่อผู้อื่น ไม่เพียงช่วยให้จิตใจของเราส่งเท่านั้น แต่ยังทำให้เราทิ้งรอยยิ้ม และความทรงจำดีๆไว้แก่คนรอบข้างชีวิตบั้นปลายคือช่วงเวลาที่เราจะได้สัมผัสกับคุณค่าของความเรียบง่าย และมองเห็นความสวยงามของชีวิตในทุกขณะ จงจำไว้ว่าชีวิตที่ดีในวัยชราไม่ใช่การพยายามยึดติดกับสิ่งที่สูญเสียไปแต่คือการใช้ชีวิตที่เหลือด้วยหัวใจที่เปี่ยม ด้วยสติเมตตาและความสงบ เพราะสุดท้ายแล้วชีวิตคือการเดินทางที่สวยงามหากเราเลือกมองมันด้วยความเข้าใจและยอมรับครับ